เช็คด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีเงินเข้าแล้วนะคะ แล้วก็โอนตรงเข้าบัญชี ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ วันนี้มีเงินเข้าถึงสองกลุ่มค่ะ ซึ่งกลุ่มแรกนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีสามารถกดเป็นเงินสดได้เลยนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการรับวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบาง หรือแม้กระทั่งผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะในส่วนของวันนี้จ่ายจริงโอนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศค่ะ ทุกคนได้รับเงินตามเกณฑ์เงื่อนไขที่เคยจ่ายอยู่แล้ว ตรวจสอบบัตรแล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ และวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มนี้นั่นก็คือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน รับเงินถึง สองพันห้าร้อย บาท โอนเงินเยียวยาในส่วนของผู้ประกันตนเข้าเลขที่บัญชีของท่านทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ ถึงการรับสิทธิ์รับเงินสองของสองกลุ่มนี้นะคะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan zap ค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินของเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ซึ่งในส่วนของทางกรมบัญชีกลางก็แจ้งปฏิทินการจ่ายเงินในเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยคนพิการออกมาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้โอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีผู้พิการ บัญชีของผู้สูงอายุ แล้วก็บัญชีของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุจ่ายตามขั้นบันไดนะคะ ก็คือ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีจ่าย หกร้อย เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีจ่าย เจ็ดร้อย แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีจ่าย แปดร้อย และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ การจ่ายเงินก็คือโอนตรงเข้าบัญชีของผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ของน้องๆที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั่นเองค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมก็โอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์นะคะของท่าน ตั้งแต่การโอนรอบแรกคือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าท่านยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน แต่ว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการโอนนะคะ และท่านก็ได้ไปดำเนินการนะคะ ในเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ กับทางธนาคารเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงแก้ไขชื่อนามสกุล บัญชีก็เคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่ดำเนินการนะคะ วันนี้ สิบ กันยายนยังคงโอนเงินจากประกันสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชม สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เพิ่งไปผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้กับผู้ประกันตนก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องพร้อมเพย์นี่แหละค่ะ คือเขาจะแบ่งออกเป็นสองการโอนก็คือถ้าเป็นมาตรา สามสิบสาม จะโอนซ้ำๆทุกวันศุกร์นะคะ เช็คสถานะ ผ่านทางเว็บไซต์ของทางสำนักงานประกันสังคมได้เลยค่ะ นี่ก็คือวันนี้ก็โอนในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ โอนซ้ำทุกวันพฤหัสบดีเช็คได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือว่าทางเว็บไซต์ประกันสังคมค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ไปนะคะสำหรับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ หรือว่าเรียกว่ากลุ่มตกหล่นเนี่ยไม่ต้องไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ เพราะว่าสิทธิ์มันจะซ้ำซ้อนกัน เพราะฉะนั้นท่านรอการโอนเงินจากทางสำนักงานประกันสังคมผ่านทางธนาคารได้เลยค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากวันนี้เงินใครเข้าแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ ก็เลยติดตามข้อมูลข่าวสารมาให้ทราบ ทั้งผู้สูงอายุผู้พิการ กลุ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรวมไปถึง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รับตั้งแต่ หกร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ